สวัสดีพี่น้องขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องเอกชัย channel เนาะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเลาะทงเลาะหน้าไปสละอ่าวางเว้นภารกิจเนาะฝนตกแล้วไม่ก็ มาเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนาให้พี่น้อง อันนี้ก็คือบรรยากาศอ่าหน้าเฮาเนาะหลังจากที่ฝนตกเศร้าไปเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็ เขาก็เริ่มจะเสียวสัตว์ถอกสัตว์มาเนี่ยเนาะบางหมองบางหมองกับม่านแล้วก็มีพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวใหญ่เนาะครับ ยังบ่ขึ้นเต็มที่เพราะปานใดเพราะว่า เฮาดำแล้วประมาณก็เดือนเศษๆนี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็คือบริเวณที่ เฮาดำแล้วประมาณเดือนกว่าพี่น้องนี่ละกำลังสัตว์ม่านเนาะภาษาบ้านเฮาก็ว่าสัตว์ถอกสัตว์ม่านเนาะ ก็จะประมาณนี้พี่น้องทงไฮ่ทงนาก็ ออกมาทงหน้าทงเบิ่งหน้าเบิ่งน้ำก็ พอได้เบิ่งได้แย่งพี่น้องเพราะว่า ปีนี้ก็ ถ้าว่าฝนบ่ดีก็บ่แม่นพี่น้องว่าดีก็บ่แม่นเนาะตกกระปิดกระปอยแต่ว่าก็น้ำบ่ได้ขาดในช่วงนี้ ตกมาแทบทุกมื้อเนาะ เขาก็กำลังได้ที่พี่น้อง อย่างสิล่ะพี่น้องชีวิตชาวไร่ชาวนาเฮาเนาะ หลังจาก ปักดำแล้วก็ หาเลาะเบิ่งว่าหม่องใด น้ำบกน้ำขอดไว้ซั่นซะหรือน้ำหัวน้ำยางเฮาก็อัดก็ ตันเขาเนาะเพราะว่าช่วงนี้เขากำลังตั้งตัวเนาะตั้งทอกไอ้ตั้ง ไอ้สัตว์ม่านว่าง่ายซะกำลังสิสัตว์ทอกสัตว์ม่านกำลังสิกลมพี่น้อง อ่าอีบ่กี่มื้อก็ จะออกพรรษาเลยเนาะอ่าที่แนมเห็นนี่ก็คือไฮ่มันพี่น้องปีนี้ก็ อ่ารู้สึกว่าไฮ่มันเฮาก็พอได้เบิ่งได้แยงอยู่เนาะเพราะว่า อ่าฝนก็บ่หึมบ่ปานใดเนาะก็เลยเฮ็ดให้มันได้จะสนุกขึ้นสนุกใหญ่เนาะ อันนี้ก็หน้าฝนนี่ก็งัวควายนี่ก็ เอาไว้ประมาณนี้พี่น้องบ่ได้ออก ใส่ดอกบ่ดีจากข้ามเถียงแคมเถียงเนาะเพราะว่า เอาไปล่ามหม่องได้ก็บ่ได้เพราะว่ามันมันบ่มีหม่องงามเนาะเฮามีแต่ เอามาล่ามไว้นำเถียงนี่ก็หาเกี่ยวหญ้ามาให้เพิ่นเนาะ ก็ จะเป็นวิถีชีวิตไอ้แบบบ้านๆพี่น้องเถียงไร่ทุ่งนานี่ก็ประมาณนี้ล่ะ ยามนี้บ่มีเวียกหยังก็เข้าป่าเข้าดงหาเก็บเห็ดเก็บหาวไปหรือว่าเก็บขี้ซี่ขี้หยังไปเนาะแล้วแต่ผู้ถนัดเนาะหาอยู่หากิน สำหรับผู้เพิ่น อันนั้นเนี่ยก็วางเว้นก็หาไม้มา อาจักตอกข้าวพี่น้อง ก็เป็นวิถีชีวิต บ้านนอกบ้านนอกเฮาเนาะชาวไร่ชาวนาเนาะว่างเว้นก็ หาตอกมาหาไม้มาจักตอกไว้เอาง่ายซะ เพราะว่าอีกจักหน่อยนี่บ่เดือนกว่าๆนี่ก็จะถึงเวลาเก็บเกี่ยวเลยเนาะ เพราะว่ามันก็บ่นานพี่น้องออกพรรษาอีกบ่ถึงเดือนเนาะจากออกพรรษาไปก็อีกประมาณ อ่าคิดให้บ่เกินเดือนครึ่งเนาะพี่น้องก็ได้เกี่ยวแล้วข้าวเฮาเนาะเพราะว่า ช่วงนี้กำลังสัตว์ม่านเนาะก็บ่ยากเนาะ สำหรับงัวควายก็ล่ามไว้นำตอกแค่เจหัวเนี่ยพี่น้อง แล้วก็เกี่ยวหญ้ามาให้เพิ่นกินเนาะยามนี้ก็ให้แน่แต่ว่าหญ้าบ่บ่อยากเพราะบันไดเนาะหาเกี่ยวใส่ก็พอมีอยู่ คันว่ายามแล้งเฮาก็ให้กินเฟืองหรือว่าปล่อยไว้นำทุ่งนำนากับ กับพอได้อยู่เนาะนี่ก็คือ ให้มันเฮาเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพี่น้องพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งไร่เบิ่งนาซั่นล่ะบ่มีเวียกมีงานเนาะ ก็เป็นวิถีชีวิตบ้านๆเนาะ อย่างจากว่างเว้นก็ อยู่นำไร่นำนาไปเพราะปานนั้นล่ะพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้พี่น้องอ่าคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้